สำนักงานคลังจังหวัดสระแก้ว ขอรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจภาพรวมของจังหวัดสระแก้ว ประจำเดือนสิงหาคม 2568 เศรษฐกิจจังหวัดสระแก้ว มีสัญญาณหดตัวร้อยละ 15.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยพิจารณาด้านอุปสงค์ หดตัวร้อยละ 46.3 จากดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ 99.7 ความขัดแย้งและความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทำให้มีการปรับเวลาเปิดปิดด่านการค้าที่สำคัญในจังหวัด ส่งผลให้มูลค่าการค้าชายแดนโดยรวมลดลงอย่างมีนัยสำคัญ โดยในช่วงเดือนมีการส่งออกสินค้าเพียงประเภทเดียว คือพลังงานไฟฟ้า ดัชนีการบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละ 53.3 สะท้อนได้จากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มที่ลดลง จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ภายในจังหวัดที่ลดลง ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว และกำลังซื้อของประชาชนในพื้นที่โดยรวมลดลง อีกทั้ง ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 17.0 เป็นผลมาจากผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุน หดตัวร้อยละ 38.2 ในขณะที่ผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำขยายตัวร้อยละ 8.4 และดัชนีการลงทุนภาคเอกชน หดตัวร้อยละ 6.2 นักลงทุนและผู้ประกอบการภายในจังหวัด เผชิญกับปัญหาความไม่แน่นอนของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ยังคงดำเนินอยู่ ส่งผลให้ชะลอการลงทุนในช่วงเวลาดังกล่าวออกไปก่อน ในส่วนของอุปทาน หดตัวร้อยละ 3.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคบริการ หดตัวร้อยละ 6.1 จากการลดลงของมูลค่าการขายส่ง การขายปลีก การซ่อมยานยนต์ และจักรยานยนต์ มูลค่าการขนส่ง และสถานที่เก็บสินค้า รวมไปถึงจำนวนนักท่องเที่ยว อีกทั้งภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ 4.7 จากการลดลงของปริมาณการใช้กระแสไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรม สะท้อนถึงการชะลอตัวของการใช้ปัจจัยการผลิตภายในจังหวัด จากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ชายแดน และปัญหาขาดแคลนแรงงาน จากการกลับภูมิลำเนา อาจกระทบต่อการผลิตของภาคอุตสาหกรรมในระยะสั้น ในขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ 14.3 จากการเพิ่มขึ้นของผลผลิต ปริมาณน้ำนมดิบ และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายในจังหวัด โดยพบว่าสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูก ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรบางชนิดขยายตัว ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัด พบว่า ดัชนีรายได้เกษตรกรหดตัวร้อยละ 15.1 จากราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมบางชนิดลดลง อาทิ ข้าวเปลือกเจ้านาปี ข้าวนาปรัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน และโคเนื้อ ซึ่งสาเหตุของราคาที่ตกต่ำขึ้นอยู่กับปัจจัยที่แตกต่างกัน อาทิ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ พบว่ามีผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมาก ประกอบกับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์รายใหญ่ มีอำนาจต่อรองด้านราคาสูง ด้านการเงิน พบว่าปริมาณเงินฝากรวมในระบบสถาบันการเงินขยายตัวร้อยละ 7.6 ในขณะที่ปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละ 6.2 เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ 99.5 ลดลงร้อยละ 1.6 ซึ่งอยู่ที่ 101.1 โดยมีสาเหตุสำคัญมาจากการเปลี่ยนแปลงของดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไป และดัชนีราคาผู้ผลิตปรับตัวลดลง สำหรับการจ้างงาน พบว่าหดตัวร้อยละ 3.7 จากมาตรการปรับขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำ ประกอบกับภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจโดยภาพรวม สำนักงานคลังจังหวัดสระแก้ว ขอขอบคุณค่ะ